안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาพูดคุยแล้วก็เมาท์มอยเรื่องราวต่างๆ ในวงการ k-pop กัน และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเด็กๆ NewJeans สาวน้อยพลังนมผงหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปตัวตึงจาก Gen 4 นั่นเองนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ได้มีชาวเน็ตเกาหลีได้ออกมาตั้งกระทู้เกี่ยวกับเด็กๆ NewJeans กัน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นกระทู้ที่ค่อนข้างที่จะเอ๊ะ แล้วก็งงๆกับชาวเกาหลีเหมือนกันนะครับ โดยที่กระทู้นี้นะครับมีการตั้งกระทู้เอาไว้ว่า ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิก NewJeans จะหยุดพูดภาษาอังกฤษแถมเจ้าของกระทู้นะครับยังได้มีการอธิบายเอาไว้ว่าฉันชอบ member ของ NewJeans ทุกคนเลย แล้วฉันก็หลงใหลในเพลงของพวกเขาด้วย ฉันนี่แหละเป็นแฟนตัวยงเลยทีเดียว แต่ฉันคิดว่าในช่วงนี้ NewJeans นั้นใช้ภาษาอังกฤษพูดคุยกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มินจี แดเนียล และฮันนี่พูดภาษาอังกฤษตอบโต้กันไปมา ฉันเข้าใจนะว่าแฟนๆ ชาวต่างชาตินั้นมีเยอะ และฉันก็ขอบคุณที่พวกเขาพูดภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะให้แฟนชาวต่างชาตินั้นเข้าใจด้วย แต่ฉันคิดว่าในขณะที่เขาพูดภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาเกาหลี มันทำให้ความเป็นไอดอล k-pop นั้นสูญสิ้นตัวตนไป และนอกจากนั้นเพลงของ NewJeans นั้นยังมีภาษาอังกฤษมากกว่าเนื้อเพลงของภาษาเกาหลี ถึงแม้จะบอกว่าสมาชิกทั้ง 3 คนอย่างมินจี แดเนียล และฮันนี่นั้นสามารถพูดภาษาอังกฤษกันได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้พวกเขานั้นพูดกันตลอดเวลา มันทำให้ฉันนั้นเศร้านิดหน่อยเวลาที่เขาสนทนากันโดยใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาเกาหลี ซึ่งในประเด็นนี้นะครับเกิดขึ้นจากไลฟ์ที่เด็กๆ NewJeans นั้นออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ และในช่วงหนึ่งของไลฟ์นั้นนะครับ เยอินได้พูดกึ่งล้อเล่นกึ่งจริงจังว่าเราทุกคนจะพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษกันตลอดทั้งวันเลยใช่ไหม ฉันคิดว่าฉันนั้นพูดต่อไปไม่ไหวแล้ว และหลังจากที่กระทู้นี้ถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์นะครับ ทั้งชาวเน็ตเกาหลี ทั้งกลุ่มบันนี่ที่ได้เข้ามาอ่านกระทู้นี้ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลย ทั้งมีการบอกเอาไว้ว่าดูเหมือนว่าเธอจะเจอปัญหาใหญ่แล้วนะ ถ้าไม่เกลียดไอดอลหญิงสักวันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไหม แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ พวกคุณก็แค่ไม่ดูวิดีโอของ NewJeans ยังมีหลายๆวิดีโอที่พูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ทำไมคุณถึงยังทนดูวิดีโอนี้อยู่ล่ะ บางคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่าดูเหมือนคุณจะเจาะจงแค่ NewJeans นะ เพราะว่าในบางไลฟ์หลายๆวง ฉันก็เห็นเขาพูดภาษาอังกฤษตอบโต้แฟนๆชาวต่างชาติกันทั้งนั้น มันน่าแปลกตรงไหนที่ไอดอลเกาหลีนั้นพูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่น่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ ชาวเน็ตบางคนนะครับก็ได้ออกมาตั้งคำถามกับเจ้าของกระทู้เอาไว้ว่าประมาณว่าคุณน่าจะกล่าวชมเชยพวกเด็กๆ NewJeans นะ ที่พวกเขานั้นเก่งภาษาอังกฤษกันขนาดนี้ แต่ดูสิคุณทำอะไรคุณจู้จี้จุกจิก เพียงแค่พวกเขานั้นพูดภาษาอังกฤษด้วยกัน มันช่างน่าเกลียดซะจริงๆ รวมไปถึงบางคอมเมนต์นะครับยังมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเจ้าของกระทู้เองนั่นแหละที่ความคิดล้าหลังไปหรือเปล่า นี่มันปีอะไรแล้ว การพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษนั้นแทบจะเป็นเรื่องราวขั้นพื้นฐานของไอดอลเกาหลีในตอนนี้ อย่าลืมสิแฟนคลับของเด็กๆ NewJeans ไม่ได้มีแค่ชาวเกาหลี แต่ยังมีชาวต่างชาติอีกด้วย ถ้าหากจะ service แค่ชาวเกาหลี แล้วจะมีแฟนคลับชาวต่างชาติไว้ทำไม แล้วจะมีแฟนคลับชาวต่างชาติไว้ทำไมล่ะ และนี่ก็เป็นข้อความคอมเมนต์จากส่วนหนึ่งที่มาแสดงความคิดเห็นในกระทู้นี้นะครับที่บอกว่าเด็กๆ NewJeans นั้นพูดคุยสนทนากันเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาเกาหลี ซึ่งสำหรับเรานั้นนะครับเราคิดว่าการที่เด็กๆ NewJeans นั้นพูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยทีเดียว เพราะว่านอกจากที่แฟนเกาหลีจะเข้าใจแล้วแฟนชาวต่างชาติที่ไม่เข้าใจภาษาเกาหลี ก็จะสามารถเข้าใจบทสนทนาที่เด็กๆกำลังพูดคุยกันว่าเขาพูดถึงอะไรเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ service แฟนๆชาวต่างชาติไปในตัวนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มาฟังคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่ชาวเน็ตเกาหลีนั้นออกมาพูดว่าเด็กๆ NewJeans เขาพูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาเกาหลีก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ยังไงก็ตามก็ขอเป็นการคอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพนะครับไม่จิกกัดแล้วก็พาดพิงถึงคนคนอื่นนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ อันยอง